วันนี้ครับผมมีผลิตภัณฑ์ดีๆมานำเสนอครับ นั่นคือกล่อง Dino Box ครับ มันเป็นกล่องอัจฉริยะมาก เอ ไอ กี่ระดับนะ
เก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้า ระดับ เอ ไอ แย่หมดเลย มึงจะบ้าเปล่าเยอะขนาดนี้ จะเอาอันเนี้ยมาใส่คันนี้ แล้วก็มาติดรถหน่อยว่ามันจะเป็นยังไง
ใส่กับเทอร์โบคู่เลยนะ
เอาเรื่องของกูอะทำไมอะกูอยากรู้ว่ามันกล่องเขาดีจริงเปล่า และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยสามารถปรับเดินหอบได้กี่ระดับเก้าระดับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าคุณใช้กล่อง
ระดับ
Dino Box เนี่ยนะผมบอกเลยนะ เวลาเข้าด่านคุณไม่ต้องกลัวเนี่ยเขามันปิดฟันเอ้ยมีปิดควันด้วยเห็นก็ว่างั้นนะ วันนี้เราผมจะพามาแนะนำด้วยว่าอันดับแรกคุณมาที่ช่างจิวเนี่ยสิงโตจิ๋วผมเนี่ยจิวหลักห้าคุณจะได้โบคู่กลับไปโดยที่แบบว่าไม่ต้องกลัวว่าพังสองคุณจะได้ตัวนี้ครับ Dino Box ครับกล่องคันเร่งไฟฟ้าอัจฉริยะเดี๋ยวลองไปดูนะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
เดียว Dino Box Shop Thailand นะครับผม
พี่เดียว
ครับผมครับ
ก็คือเจ้าของผลิตภัณฑ์ใน Dino Box นี่แหละ
ใช่ครับเป็นผู้ผลิตครับ
อะไรวะไอ้กล่องแค่นี้นะ
ใช่ครับ
มึงจะทำอะไรได้วะเนี่ย
ฟังก์ชันครับกล่องครับพี่ ตัวนี้นะครับมันเป็นกล่องอ่าระบบ เอ ไอ นะครับ ใช้ชิปประมวลผลนะครับ เก้าสิบเก้า ระดับ แล้วก็มีฟังก์ชันนะครับ เป็นฟังก์ชัน F เป็นโหมด fast โหมดอะไรเงี้ยครับ ปรับได้อีก เก้าสิบเก้า ระดับ
อ๋อ
เพิ่มเป็น plug and play ตรงรุ่นนะครับ
นี่
เอาไหน
ขาวๆนี่
อันไหนเสียบขาคันเร่ง
ฝั่งนี้ครับ
อ๋อ
อ่า เสียบขาคันเร่งนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเสียบเข้ากล่อง
แล้วเนี่ย อ๋อก็เสียบเข้าอันนี้
ติดตั้ง
ข้าวอันนี้ออก
ติดตั้งง่ายครับ ติดตั้งเสร็จแล้ว calibrate เสร็จเลย
แล้วมันทำอะไรได้บ้างอะ
ทำอะไรได้บ้าง มันมีทั้งหมดอะแปดโหมดพี่ มีโหมด อ่า ปิดควัน เดินหอบ ล็อกรอบออกตัว กันขโมย
เดินหอบได้ด้วย
เดินหอบ สิบสี่ เสียงครับ
ฮะ
ปรับระดับความแรงหอบอีกเก้าฮะ มีโหมดประหยัดน้ำมันด้วยนะ มี eco กันลื่นด้วยนะ
การลื่นคืออ๋อการลื่นในลักษณะที่แบบคุณเจอทางลื่น
เวลาใช่ครับ เจอทางลื่นฝนตก
แทนที่มันจะหมุน
ใช่ครับ เขาจะตัดแรง torque ทิ้ง
ก็คือจะหยุด
ครับ
สุดว่ะ
อ่าไหนขอดูหน่อยดูฟังก์ชันกล่องหน่อยอยู่ไหนวะกล่องอ่ะนี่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 
อ่าเดี๋ยวมาดู อันนี้ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องเลยนะครับ
อันนี้อ่ะ ครับผม อันนี้คือโหมดอะไรเนี่ย
นี่นะครับ ไอตัวเนี้ยมันเปิดมาเนี่ย เขาจะเป็นฟังก์ชัน เอ ไอ ให้ก่อนเลยครับ
แปลว่าอะไรวะ เอ ไอ
ก็คือ เอ ไอ ก็คือเป็นโหมดอัจฉริยะแล้ว เขาจะเรียนรู้นะครับในการปรับขาคันเร่ง เวลาเราสัมผัสขาคันเร่ง เขาจะปรับระดับให้ทั้งหมด เก้าสิบเก้าความละเอียดมันสูง
มันประมวลเอง
ใช่ครับ
เขาเรียกว่ามันดูพฤติกรรมการขับของเราเออ
ดูพฤติกรรมการขับของเราใช่
นั่นแสดงหมายถึงว่าถ้าเสียบไปแล้วคุณไม่ต้องไปปรับอะไรก็ได้จริงๆอ่ะ
ใช่ ไม่ต้องปรับอะไรเลย โหมดต่อไปก็จะเป็นฟังก์ชัน F นะครับ
F คืออะไรครับ
เป็น fast ครับ โหมด fast ก็คือเอาไว้ให้ปรับ manual เก้าสิบเก้า ระดับเหมือนกันแต่ว่ามันจะแรงกว่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไอ้แมนนวลนี่เก้าสิบเก้าระดับ
ครับ
ทำไมเราไม่ทำแค่สี่ห้าระดับก็พอวะ
ความละเอียดพี่
อ๋อ
เราต้องการความละเอียดที่สูง ปกติแล้วนะครับ ถ้ารถมันมีแค่ สิบ สิบสี่ อะไรอย่างเงี้ยครับ คือมันน้อยเกินไป พอเวลากดคันเร่งเนี่ยมันจะกระเด้า
ไอ้ที่มันแงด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 เออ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 
ใช่ เราทำความละเอียดตรงนี้ขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ตรงเนี้ย ให้มันหมดไป
อ่ะแล้วเนี่ยอะไรเดินแฮทแฮทแฮท
อันนี้มาเดินหอบเอง นี่คือถ้าเราไม่แตะขาเร่งเขาเดินหอบเองครับ
แล้วทำให้ไม่ห่อได้ไหม
ได้ครับก็คือปิด
ไม่หอบได้ไหมอ่ะทำไงอ่ะ
อ๋อ
มันหยุดหอบของมันเอง รอประมาณ สิบห้า สิบหก วิเขาจะมาหอบของเขาเอง ถ้าเราไม่แตะคันเร่งเลย ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นพวกปิดควันนะครับพี่ ช่างทำอะไรมาบ้างเลยสเต็ป
หัวฉีดปั๊ม แคมเทอร์โบคู่แค่นั้นแหละเครื่องเดิม
โอ้ฉีดปั๊มแคมเทอร์โบคู่ผมว่าควันท่วมแน่นอน
ใช้คำว่าแค่นี้ นี่มันไม่แค่นี้แล้วนะ
ไม่แค่นี้นะ
แม่งโคตรเยอะ
จริงเหรอ
อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูควันเดิมก่อนครับ
หลัก
เดี๋ยวผมให้ดูควันเดิมก่อน
อันนี้ปิดยัง
อันนี้ผมเปิดไว้อยู่นะดูควันเดิมครับ
อ่ะเปิดดูควันดูควันโอ้โห อ่ะเดี๋ยวดูโหมดปิดควันครับ
ผมจะปิดควันให้นะ
เออเฮ้ย เฮ้ย
ผมเหยียบสุดแล้วนะครับ
เฮ้ยของจริงว่ะเดี๋ยวจะหาว่าโม
พี่เอกเหยียบ
ผมจะเหยียบคาไว้แล้วพี่กดกดปุ่มปิดให้มันควันมันออกอ่ะ ได้ไหมอันนี้อย่าเพิ่งปิดนะให้เหยียบอันนี้ให้ดูก่อน
เดี๋ยวลองดูลองดู
เอออันนี้คืออ่ะดูนะอ่ะกดเลยกดเลยกดเลย
ปิดครับ เหยียบไว้เหยียบไว้พี่เหยียบไว้
โอ้ว่าเฮ้ย และอย่างนี้ผมถามนิดนึงถามแทนพี่จิว
<laughs>
มันจะมีปัญหาการ remap ของพี่จิวป่ะ
ไม่มีเลยครับรถ remap รถติดกล่องใส่ได้หมดเลย
และเดินหอบที่บอกว่ากี่เสียง
สิบสี่ครับ
สิบสี่เสียง
ปรับความแรงเสียงหอบได้อีกเก้าระดับอีก อันนั้นเอาไว้แบบใครอยากเสียงดังๆรถโชว์รถโชว์
ไหนไหนแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนเสียงหน่อยเปลี่ยนเสียงได้เปลี่ยนเสียงได้
เร็วขึ้น เหมือนโรตารี่ไหม
เออเว้ย
หรือว่าจะเป็นหอบสไตล์แบบช้าๆก็ได้พี่ นุ่มๆ
เฮ้ย เฮ้ยเป็นไงคอมเมนต์มีอะไรมั่ง
<laughs>
เขาบอกว่าแล้วปิดควันขับปกติใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหม
ได้ครับ
ได้ก็
ปิดควันผมมีสิบสี่ระดับให้คือสามารถเลือกที่จะปิดมากปิดน้อยได้เลย
ดีจริงไม่ดีจริงต้องคนนี้ผู้ชายคนนี้เพราะผู้ชายคนนี้เป็นคนพูดตรงขับให้ลองหน่อย
จัดสิครับ
ไปเลย
วันนี้ผมไม่ขับเองเพราะผมรู้แล้วไปกับพี่ดีกว่า
สบาย
คันไหน
คันนู้นเนี่ยเขารถเอาให้รู้ว่าเดิมเป็นไง
อันนี้เป็นฟังก์ชัน A เอ ไอ นะครับโหมด A ลองขับนุ่มๆดูแต่พอแล้วกดก็มา
อุ้ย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 นักเจ้าเขาบอกให้ขับนุ่มๆนี่บ้านมึงอะเนี่ยบ้านมึงนุ่มเลยเนี่ยโอ้ย
ไหนบอกเดิมๆ
ไม่คันเร่งมันไวจัด
โอ้โหไม่ต้องขนาดนั้น
เดี๋ยวเรามาลองเป็นโหมด F ดู
อ้าวจอดไหม
เอฟ
ไม่ต้องจอดครับไม่ต้องจอด
เอาขับไปเลย
อันนี้ผมเปิดไว้ที่ระดับแค่สามสิบพอซอฟๆ
โอ้ยพี่จิวโอ้ยมึงดึงยังวะ
ไม่ได้เลย โดนบู๊มัน
<laughs> บูทมาไวครับลอง test โหมดวัยรุ่นหน่อยไหม
อันนี้กี่ระดับนะ
เก้าสิบเก้าครับ
เก้าสิบเก้า
นี่ใช่
อันนี้หกสิบ
โอ้ยเฮียโดนคันเร่งไม่ได้ครับ
โดนไม่ได้เหรอ โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยสามเป็นสี่อยู่เลย
แต่ไม่มีกระเด้านะช่างอ่าเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวไปลองโหมดอื่นดูไหม
โอ้ หมดแล้วฮะ
อะไรกัน
โหมดตัวนี้นะครับเป็นโหมดสำหรับเวลาเราวิ่งทางไกลแล้วเขาจะล็อกล็อกขาคันเร่งไว้ให้เราเวลาเราวิ่งทางไกลนะครับ
อ๋อเขาเรียกว่า cruise control
มาทำงานคล้ายๆ
cruise control ได้เหรอ
เออได้ด้วย
cruise control
แล้วทำไงจะหลุดอ่ะแตะอะไรเข้าไป
ใช่ก็แตะขาคันเร่งออกเลย
อ๋อ
พอวิ่งอยู่แตะขาคันเร่งนิดเดียวสัมผัสนิดเดียวออกเลย
อ๋อ เหมือนแสดงว่าเหมือนกับรถเลย
แล้วแล้วก่อนจะเข้า cruise control ทำไงมันเข้าเองเหรอ
ก็คือเป็นเข้าโหมดอยู่ครับเราต้องกดล็อกด้วยครับเพื่อเป็นการยืนยันล็อกฮะ
ใน อ๋อ
กดตัวไหนกดตัวไหน
อย่างเงี้ยผมยังล็อกไม่ได้ช่างต้องเลี้ยงคันเร่งไว้ก่อนแต่ต้องเป็นทางขอทางแบบเยอะๆใช่ครับกด
แล้ว พอเลี้ยงคันเร่งเสร็จปุ๊บแล้วเราก็กดมันเหรอ
up หนึ่งครั้งเขาจะล็อกให้เลยมีโหมดพวกล็อกโหมดอะไรเยอะครับพี่
ไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยโคตรคุ้มเลยว่ะพันแปดร้อยเก้าสิบบาทอ่ะ
ฟังก์ชันไม่ฟังก์ชันมันเยอะมากอ่ะ
นี่อันละห้าพันหรือว่าอะไรเนี่ย
พันแปดเก้าสิบ
<laughs>
โอ้ยถูกจัด
ช่างจิวลองแนว eco ดูบ้างไหมประหยัดน้ำมัน
อีโก้ประหยัดเอาได้
สำหรับรถใช้งานพี่ตอบโจทย์รถใช้งานด้วยรถซิ่งด้วยคันเร่งเขาจะนุ่งน่วงหัว
ซิ่งอยู่แล้ว อ๋อ
น่วงน่วงน่วงไป
น้อยๆ นุ่มๆ สบายๆ แต่เหยียบมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เล่นแซงเลย
เป็นไงพี่จิวโอเคไหมอ่ะไหนบทสรุปก่อนสรุปให้พี่จิวสรุปก่อนนะตรงนี้
อ่ะ ผมเปลี่ยนเป็น เอ ไอ ให้ขับสบายๆ
เออเออเนียน
เออ
นุ่มๆนุ่มไหม
กว่านุ่มเลย
แอบ
เอออย่างงี้ขับเนียนติ๊บเลย
นุ่มเหมือนตักเด็กเลยไหม
เฮ้ย
นั่นนะ
ง่า
พี่
ผมมีทุกรุ่นนะ
มันส่วน
เบนซิน ดีเซล ทุกรุ่นในประเทศไทยฮุนไดผมมีหมดนะ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวไลฟ์หน้าพาไปไลฟ์สิบล้อเดี๋ยว
เดี๋ยวไปไลฟ์สิบล้อ
อ่าเดี๋ยวขับเองเลยขับโชว์แม่งเลย
มีเฉพาะ ผมทำคันเร่งไฟฟ้าสิบล้อด้วย
เนี่ย ผมว่า เมื่อกี้ถ้ามันมีด่านเข้าด่านแล้วก็คุ้มแล้วเพราะไม่โดนปรับสองพันไงควัน
เออ
ปิดควันครับ
ไม่มี
และอย่างสิบล้อคุ้มมาที่ควันดำๆใหม่ตัวนี้ปิดควันได้แต่ต้องบอกก่อนนะปั๊มสายใช้ไม่ได้นะครับเพื่อนๆทางบ้านฮะสำหรับ
เห็นเห็นกันอยู่ ใช่ครับอยู่ครับ อ่า
Dino Box ถ้า ใครอยากจะได้เป็นเจ้าของติดต่อได้ยังไงครับเชิญครับ
Dino Box นะครับ ติดต่อได้ทาง Facebook นะครับ อ่า เพจ Dino Box นะครับ Thailand แล้วก็เป็นเพจกล่องซิ่ง กล่องคันเร่งไฟฟ้า Dino Box นะครับ คือผมจะมีตัวแทนเพจนะครับ หลาย ๆ เพจอยู่ไว้รองรับลูกค้านะครับ
ครับ
อ่า อย่างไรก็ฝากติดตามแล้ว เดี๋ยวจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ ๆ ออกกันมาเรื่อย ๆ ราคาคนไทย มีลูกเล่นคุ้มฟังก์ชันคุ้มแน่นอน เดี๋ยว
ถูกชิบหาย
วันนี้พี่เอกดูแล้ว เดี๋ยวเอาไว้ มาว่ากัน
เดี๋ยวผมจะไปใช้เองด้วยเดี๋ยวผมไปขอลองหน่อยฝีมือคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกช่างไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกผลิตภัณฑ์ของคนไทยถ้าเราไม่ใช้ของคนไทยด้วยกันจะไปใช้ของแมวที่ไหนจริงไหมฮะวันนี้ฝากไว้ด้วยครับกับนี่ฮะ
ต่อต่อไปอ่า ครับผม
Dino Box แล้วก็สิงโตจิ๋วจิ๋วหลักห้าครับขอบคุณครับ
Dino Box ครับ สวัสดีคร
ขอบคุณครั
บ สัวัสดีครับ
บนี่เนี่ย